หมดเลย <laughs> สวัสดีครับนี่ครับผู้ใจดีครับแจกน้ำครับ นี่ครับน้องๆใจดี ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับนี่ครับ เข้ากล้องกันหน่อยครับใจดีครับ ครับผม นี่ครับน้อง ใจดีแจกน้ำขอบคุณครับกินเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยว เต็นท์ นี่ครับเสื้อ คืออย่างน้อยเราก็ดำนะครับอาจจะมีเขียวบ้างอะไรเงี้ย วันนี้มารายการโมโตวิกไบนะครับ ต่อเลยครับนี่ครับ บริการ นี่ครับ46โอ้วันนี้มามีทุกรุ่นเลยนะ ครบทุกรุ่นครับ ไหนครับ46นี่ครับ บรรยากาศงาน โอ้โหนี่ Z300 รับส่งฟรีนะครับผม นี่ครับใจหล่อมากครับ นี่น้องรับส่งฟรีกันหมดเลย โอ้ยรถ SK คันนี้โคตรหล่อเลยอ่ะ โอ้โหหล่อมากครับ ลายหมวกลายรถ
ใจหาย
อันนี้แรปรถใครครับ ไอแรปสติกเกอร์มาใช่ไหมครับ
เป็นงานพ่นนะคือเรา
อ๋อพ่นเลยเหรอครับ
ไปเลยครับงานติดไปเลยครับ
อ๋อ อันนี้ทำจากร้านไหนครับ
เอ็กซ์ปีดครับ
X Speed อ๋อเขามีลายให้เลยเหรอหรือว่า
คือเราเสนอเข้าไปครับว่าเราอยากได้แบบไหนอะไร
อ๋อแล้วเขาได้ออกแบบให้หมดเลย ทำมาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ25,000ครับตัวนี้
25,000ทั้งคันเลยใช่ป่ะ นี่46เลยใช่ไหม
ครับได้800
ใช่ครับ
ผมติดตามพี่อยู่
<laughs> ขอบคุณมากครับนี่ครับน้อง เรา หล่อเลยอ่ะ
พี่อยู่พี่ไปขออะไรเป็นใช่ไหมตอนที่พี่ไปสนามบิน
ใช่ใช่ครับ โหนี่46ตัวจริง
ได้ดีไซน์มาจากหมวก
<laughs> นี่ครับหมวกหล่อด้วย นี่ครับ AGV คอซ่าครับผมสวยเลยข้างหลังนี่ครับลอสซี่ <laughs> หล่อมากครับ นี่คิดยังไงมาอันนี้รับส่งฟรีเนาะ
รับส่งฟรีครับ
คิดยังไงมารับส่งฟรีกันครับผมสัมภาษณ์นิดนึง
มันเป็นโครงการในกลุ่มอะครับ
อ๋อ
กลุ่มเราจะเป็นกลุ่มถล่มบ้านงานนะครับ
<laughs> กลุ่ม ถล่มบ้านงานโอ้โห
ใช่ครับแล้วเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมาจากไอ้หน่วย
นี่
บอลลังสิต
บัญชาการรักษาดินแดนนะครับ
อ๋อนี่มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมาครับหน่วยปัจจัย
ใช่ครับที่บอลเกียรติ ใช่ครับ
นี่ครับ
ผู้ก่อตั้ง
มางาน น้องๆเยี่ยมมากเลยครับผม หล่อๆคันนี้นี่หล่อมากเลยนะ <laughs> ชอบ แอบชอบนี่ครับ โหเป็น ลายหมวกชัดๆล้อด้วยนะ โหแต่งเต็มครับ แจ่มมาก
ครับ นี่ผมดูหมวกรีวิวที่พี่รีวิวไอ้ตัวครับพาต้าที่
พิซซ่าใช่ป่ะ
ต้าใช่ผมดูรีวิวของพี่อยู่แล้วผมก็เลยกดตามไป
โอเค
ดูที่ว่าพี่ไปขอลายเซ็นมาโอ้ผมแม่งตอนนั้นผมฝึกอยู่ไงเสียดายมากเลย้
โอ ยเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาใหม่ 2018 รุ่นนำ MotoGP
รอเขาอยู่เหมือนกันนะ
ชอบ
อยากเจอ
มากเลยรถสวย
ชอบเขามากผมว่า
น่าไปทำมากเลย สีนี่เป็นสีพ่นเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นสีพ่นคือเราพ่นทับไปเรื่อยครับอันนี้คือจะเป็นสีรองพื้นรองพื้นเสร็จเราจะตามด้วยส้ม
อ๋อตอนแรกคิดว่าเป็นสติกเกอร์ สวยมากอ่ะ
คนก็ถามกันเยอะพอเขาเจาะเขารู้เลยไงว่ามันเป็นสี ตอนที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ย
สวยสวยสวย เนี่ย <laughs> ติดใจติดใจ นี่เซน ฟอร์ซ่าดูดิใหญ่เปล่าเดินไปดูกัน <laughs> เป็นไง ใหญ่ไหม ลองนั่งดูดิ พี่บอกแล้วมันใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวตัดคลิปคันนี้ก่อนนะครับผม มี18บวกมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปคันนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ